สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อั๋นมีตัวรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งครับมานำเสนอและก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอั๋นรบกวนสักนิดนึงนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับและก็กด subscribe ช่อง YouTube ของรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ของพวกเราด้วยและก็คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G รถปี สองพันเจ็ด นะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเทิร์นเราขายตามสภาพแต่อย่างนั้นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาฟังราคากันอีกทีหนึ่งนะครับโดยเริ่มต้นก่อนอื่นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยหลายคันที่มีคุณลูกค้าเอาตัวรถเข้ามาเทิร์นที่ร้านของเรานะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าสภาพไม่ดีจริงถ้าสภาพไม่สวยจริงเราไม่เอามาให้คุณลูกค้าได้ใช้บริการกันต่อแน่นอนนะครับตรงนี้เอามีการดูรายละเอียดของตัวรถกันเรียบร้อยแล้วทั้งภายในภายนอกตัวเครื่องบอดี้ตัวรถต่างๆนะครับตรงนี้เรารับประกันเลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับและต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งคือขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพเลยอันนี้อันบอกโดยเบื้องต้นอย่างชัดเจนนะฮะเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยจะเป็นสีดำเดิมโรงงานรถปีศูนย์เจ็ดถ้าเกิดถามว่า จัดไฟแนนซ์ได้ไหมอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแต่โดยเบื้องต้นอันลองดูนะครับน่าจะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ส่วนของตัวด้านหน้าไม่มีอะไรเยอะนะครับก็จะเป็นตัวโลโก้โครเมียมแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ แต่สำหรับไฟหน้าตรงนี้เนี่ยคือมันจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับแล้วก็ตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเกิดถามว่าตัวออปชั่นสำหรับตัวรถปีศูนย์เจ็ดแบบนี้อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตอนแรกเนี่ยคือเรามี Camry อีกคันนึงแต่ว่ามีการปล่อยหรือว่าส่งมอบไปแล้วเรียบร้อยคราวนี้ให้คุณลูกค้าได้ดูเป็นตัวเรื่องอีกแนวทางหนึ่งนะครับบางคนอาจจะดูเป็นตัว Eco Car Vios Altis เครื่อง หนึ่งจุดห้า พวก B segment อะไรต่างๆนานาก็แล้วแต่คราวนี้ถ้าเกิดหลากลองขยับขึ้นมาเป็นตัวเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร up ขึ้นมาขอแนะนำเป็นตัวรุ่นนี้เลยครับถือว่าจบแน่นอนคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับเครื่อง สองพัน ตัวรุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับคือถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นโฉมเก่าเนี่ยน่าจะเป็น Super อี ซี ที อ่านะครับเป็นตัว Super อี ซี ที ก็ในส่วนของตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีการล้างหรือว่าทำความสะอาดนะครับตรงนี้เอามารีวิวแล้วก็เอามาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมกันก่อนเผื่อมีใครสนใจ เผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังดูอยู่นะครับแล้วคิดดูแล้วว่าช่วงของเดือนพฤษภาคมแบบนี้เนี่ยเรามีแผนที่จะออกตัวรถเก๋งแล้วสักรุ่นหนึ่งวันนี้มาแนะนำครับเครื่องเดิมฮะ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี วี ที ไอ เครื่องสวยไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะครับคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแล้วก็ตัวโช้คฝากระโปรงนะฮะตัวรถสวยนะครับถ้าเกิดปี ศูนย์เจ็ด การใช้งานประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของตัวการดูแลรักษา service ต่างๆถือว่าดีนะครับเพราะว่าที่ก่อนอันจะมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมเนี่ยมันมีการดูรายละเอียดของตัวรถกันแล้วแล้วก็มีการทดลองขับแบบเล็กๆน้อยๆแล้วว่าเกียร์เป็นยังไงเครื่องเป็นยังไงนะครับเครื่องเดิมครับไม่หลวมแห้งๆเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าแห้งๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวรถที่เป็นแบบ D segment หรือว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร up ขึ้นมาเนี่ยราคาประมาณนี้เนี่ยเราลองดูแล้วว่าน่าจะหาได้น้อยนะครับคันนี้เราเล่าอีกเช่นเคยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อ สำหรับด้านข้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นของ Bridgestone นะฮะแต่ว่าตัวยางเนี่ยรถมันมีการใช้งานมานะครับอาจจะเหลือไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้คุณลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดแล้วก็ตัวมือเปิดทั้งสี่บานตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะเส้นสายในเรื่องของตัวการเดินหรือว่า body ของตัวด้านข้างตัวรถตรงนี้ถือว่าสวยมากเลยนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับหรือว่าในเรื่องตัวขัดสีเคลือบผิวตรงนี้เดี๋ยวเรา service ให้นะครับอันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยรถต้องสวยรถต้องกริบก่อนออกจากร้านเราแน่นอนนะครับ body สวยมากนะฮะถือว่าเป็นรถใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนนิยมใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนในกลุ่มของพี่ๆกลางวัยนิดนึงหรือว่าพี่ๆที่มีอายุนิดนึงอยากหารถใช้งานในครอบครัวด้วยคือตรงนี้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับยิ่งถ้าเกิดเราเป็นพ่อแม่ลูกสามคนเล็กๆเนี่ยหรือว่าต้องการรถที่ขับขี่ในเรื่องของตัวความสะดวกสบายค่อนข้างที่จะเป็นหลักแล้วก็สมรรถนะของตัวรถที่จะเป็นหลักตรงนี้ถือว่าแนะนำเลยนะครับส่วนของตัวฝาท้ายนี่เดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนและก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับในส่วนของตัวห้องบรรจุสัมภาระหรือว่าห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีนึงนะครับเป็นตัวรถเก๋งขนาดใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่เราลองดูแล้วว่าถ้าเกิดตัวรถราคาประมาณนี้เข้ามาแล้วน่าจะมีคุณลูกค้าหลายท่านให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับจริงๆเนี่ยคือมันสามารถเลือกได้หลายแบบนะครับเราไม่ได้ไปกำหนดหรือว่าไป fix ว่าเฮ้ยต้องเป็นตัวรุ่นนี้อย่างเดียวอันนี้มันขึ้นอยู่กับความชอบเลยหรือว่าขึ้นอยู่กับตัวกำลังทรัพย์ของเราแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวรุ่นนี้คือมันตอบโจทย์ในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว body รถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวภายในห้องโดยสารตรงนี้ถือว่ามันครบแต่ว่าเกิดเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G คราวนี้เนี่ยตัว G มันคือตัวเริ่มต้นสำหรับตัว Camry นะครับมันมีอะไรบ้างในส่วนของตัวด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อเลยครับ สำหรับด้านในนะครับคุณลูกค้าทุกท่าน ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้สีออกน้ำตาลอ่อนๆหน่อยนะครับ ทั้งตัวแผงคอนโซลด้านหน้า ฐานคอนโซลเกียร์และก็ตัวพวงมาลัย และก็แผงประตูด้านข้างนะครับ ตรงนี้ถือว่าในเรื่องของตัวความหรูหราคือมันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดรถราคาที่แบบเฉียดล้านประมาณนี้เนี่ยออกมาใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดรถไม่ดีจริง รถไม่สวยจริง รถไม่น่าใช้จริง ไม่มีคนนิยมออกมาอยู่แล้วแน่นอน แต่ Camry เราต้องนึกถึงความจริงนะครับว่ารถรุ่นนี้คือมันมีออกมาแล้วเนี่ยในเรื่องตัวการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวัน หรือว่าออกใช้งานต่างจังหวัดบ่อยๆ ตรงนี้ถือว่ามันตอบโจทย์นะครับ อันนี้คืออันไม่ได้อวยหรือว่าอะไรสำหรับตัว Camry นะฮะแต่ว่าเรามีเข้ามาหลายรุ่น ทั้งตัว gen นี้ หรือว่า gen ที่มันเป็นตัวใหม่กว่านี้ หรือว่าเป็นตัว minor change แต่ว่าเรามีการส่งมอบหรือว่าปล่อยออกไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว คราวนี้แล้วว่าเราได้รู้หรือว่าเราได้ดูรายละเอียดของตัวรถรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องก็ดี เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว minor change เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวก่อน change เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวปี ศูนย์เจ็ด แบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยอันอยากแนะนำแล้วว่ามาทดลองขับรถที่ร้านได้ มาดูตัวรถที่ร้านก่อนได้เลย หรือว่าพาช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าเพื่อนสนิทที่ดูรถพวกนี้เป็นเชิญเข้ามาได้เลย อันเรียนเชิญเลยนะครับ มาดูตัวรถไปพร้อม ๆ กัน แล้วเดี๋ยวราคงราคาอะไรต่างๆ แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วว่า ราคาประมาณนี้ผมสะดวกจะซื้อสดมากกว่า อันนี้เดี๋ยวเรามาต่อรองกันหน้าร้านเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ แต่สำหรับตัวเครื่องเล่นยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ เพราะว่าตัวเริ่มต้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านี้อีกคันหนึ่งที่เรามีนะครับ ตรงนี้คือเขาจะถอดแผงคอนโซลตรงนี้ออกหมดเลย แล้วเปลี่ยนมาใส่เป็นตัวจอทัชสกรีนแทน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ คือมันจะเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม อะไรอย่างนี้ทั่วไป ก็ถ้าเกิดเป็นตัว ซี ดี เนี่ยน่าจะใส่ได้ประมาณ หก แผ่นนะครับ ถ้าเกิดนั้นจำไม่ผิดนะฮะ Only One ซี ดี Intro นะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับ ก็จะเป็น Dual Zone นะครับ แยกอิสระเลยซ้ายขวา ถามว่าตอนนี้แอร์เย็นไหมแอร์เย็นเจี๊ยบครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย อากาศด้านนอกตอนนี้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะร้อนมาก มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราทำคลิปหรือว่าเข้ามาอ่านในส่วนของตัวภายนงภายในแล้วประมาณนี้เราจะไม่สตาร์ทเครื่องยนต์ คราวนี้แล้วเนี่ยที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยอยากให้คุณลูกค้าเห็นด้วยว่า มันมีเสียงรบกวนไหม มันมีเสียงตัวเครื่องดังไหม เสียงภายนงภายในอะไรต่างๆ แบบนี้มีการดังไหม ไม่มีเงียบกริบหมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ส่วนของพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายนี่ควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับตัวแอร์แล้วก็ตัว disc นะครับ หรือว่าควบคุมตัวจอ เอ็ม ไอ ดี อีกทีหนึ่งคราวนี้แล้วว่ากุญแจเนี่ยเป็นกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็ cruise control มีมาให้ สองจุดศูนย์ มี cruise control มาให้นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัว cruise control แบบธรรมดา แล้วก็ส่วนของตัวกระจกตรงนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าครับ ก็จะออโต้นะฮะ ก็คือออโต้ทั้ง สี่ บานเลย central lock มีให้ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งตัวพับกระจกมองข้างด้วยนะครับ ส่วนสำหรับตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวเกียร์ยังไม่ใช่ ซี วี ที ก็จะเป็นตัว Super อี ซี ที น่าจะเป็นแบบ สี่ speed นะครับ จะเป็นแบบ สี่ speed แล้วก็จะมีตัวปุ่มอีกอย่างหนึ่งครับ คือตัวปุ่ม อี ซี ที ตรงนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะฮะ อย่างเช่นตัว power นะครับ คล้ายๆกับพวกแบบโหมดสปอร์ตอะไรประมาณนี้ หรือว่าช่วยในเรื่องของตัวอัตราเร่งที่ดีขึ้น น่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าตอนที่อันทดลองขับเนี่ยอันไม่ได้กดปุ่มนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับตัวแบบพวก power หรือว่าในเรื่องของตัวรอบกำลังเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวฐานคอนโซลตรงนี้นะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้ มีช่องเก็บของที่เสียบไฟ สิบสอง โวลต์ แต่ว่าในเรื่องของตัวคราบหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยคือมันมีอยู่แล้ว เพราะว่ารถมันยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมีการเก็บหรือว่าคลีนทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับตัวเบาะครับจะเป็นเบาะหนังสีเทานะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าเกิดเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว G แบบนี้ และให้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้ามาให้จากโรงงานเลย อันนี้ very good ยกนิ้วให้นะครับ สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสำหรับภายในค่อนข้างที่จะเอี่ยมมาก ค่อนข้างที่จะเอี่ยมมากเลยนะครับ นี่คือขนาดรถที่ยังไม่ได้ล้าง เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยในเรื่องของตัวการ service หรือว่าเจ้าของเก่าในการดูลงดูแลอะไรต่างๆ ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับทนุถนอมในเรื่องของตัวรถหรือว่าใส่ใจในเรื่องของตัวการดูแลรักษาของตัวรถนะครับ ตรงนี้อาจมีการสอบถามเจ้าของเก่ามาแล้วแบบคร่าวๆว่ารถเคยมีชนไหมรถเคยมีเก็บสีตรงไหนไหมรถเคยมีประสบอุบัติเหตุอะไรแบบนี้หรือเปล่า เขาบอกว่าไม่มีตรงนี้สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ ในเรื่องตัวความมั่นใจตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดรถไม่ดีจริงรถไม่สวยจริง เราไม่มีการนำมาตั้งขายคุณลูกค้าได้รับชม หรือว่ามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูแน่นอนนะครับ ส่วนสำหรับตัวเลขไมล์ครับสำหรับตัวรถปี ศูนย์เจ็ด คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโล สองแสนแปด สำหรับตัวรถปี ศูนย์เจ็ด อันนี้คุณลูกค้าก็ลองเฉลี่ยดูได้ แต่โดยเบื้องต้นอันอยากจะบอกนะครับว่าไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราไม่มีการโกงกองมงกองไม้อะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวระบบต่างๆ ตรงนี้เดี๋ยวก่อนออกจากร้านอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวเราจะมีการ service ให้นะครับ อย่างเช่นตัวแอร์น้ำยาแอร์ของลงของเหลวต่างๆ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือว่าพวกระบบไฟต่างๆ ตรงนี้ยังไงมันก็ต้องมีการ service อยู่แล้ว เพราะว่าตัวรถปี ศูนย์เจ็ด เนี่ยถ้าเกิดมองในเรื่องของอันเอง อันเป็นคนซื้อแบบนี้นะฮะมาดูตัวรถรุ่นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการ service หรือว่าให้กับคุณลูกค้าตรงนี้อยู่แล้วแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวไงเรามาว่ากันหน้าร้านเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วก็ส่วนของตัวที่บังแดดก็จะมีกระจกแต่งหน้านะครับ พร้อมกับไฟออโต้ไว้ให้ทุกอย่างคือครบหมดครับคุณลูกค้า คราวนี้เราว่าเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับตัว Camry คันนี้กันดีกว่าไปครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวรถเก๋งภายในเดือนพฤษภาคมแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหรือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรตัวรถที่เราอยากได้ไปใช้งานในชีวิตประจำวันของเราหรือว่าในครอบครัวของเราอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคราวนี้ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องตัวราคาบ้างแล้วสำหรับคันนี้ที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตรงนี้ต้องมีวงเล็บสักนิดนึงเราขายตามสภาพย้ำนะครับว่าเราขายตามสภาพโดยเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยเข้ามาดูตัวรถที่ร้านเพิ่มเติมก่อนได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณลูกค้าสามารถมาต่อรองในเรื่องตัวราคงราคาอะไรแบบนี้กันที่หน้าร้านเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันสิ้นสุดในเรื่องตัวอำนาจของอันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องให้เจ้าที่เซลล์เขาไปคุยกับเจ้านายให้กับคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งตรงนี้รายละเอียดแบบครบถ้วนนะครับส่วนตรงไหนคุณลูกค้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ทักเข้ามาคุยกันได้เลยที่ใน Inbox Fanpage หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์ใต้ล่างคลิปนี้ตรงนี้มันจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วกันมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้สื่อสารกันได้เข้าใจทั้งคนซื้อและก็คนขายด้วยนะครับวันนี้คลิปนี้อันต้องขอแนะนำตัวรุ่นนี้เป็นพิเศษและก็ที่เหลือถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วว่าสนใจหรือว่าอยากได้รถรุ่นไหนเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยแต่ถ้าเกิดโดยหลักๆแล้วว่าเป็นตัวเลือกที่ดีจริงๆหรือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจจริงๆอันขอแนะนำเป็นตัวรุ่นนี้อันขอแนะนำเป็นตัวคันนี้อีกคันหนึ่งที่อยากแนะนำให้คุณลูกค้าได้มาเป็นเจ้าของนะครับที่เหลือเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่ร้านอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนั้นเดี๋ยวรอตามๆดูกันได้เลยนะครับส่วนสำหรับคลิปหน้าคุณลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้ามาจะทำให้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยรถเก๋งในรุ่นของ สองจุดศูนย์ ลิตรที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งตรงนี้ไม่ควรพลาดนะครับราคาย่อมเยาประมาณนี้ สามแสน มีทอนรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ